สวัสดีค่ะ ทุกคนคะตอนนี้อยู่กับปูค่ะ และแน่นอนตอนนี้คุณกำลังรับชม GoPuu ค่ะ GoPuu ที่แปลว่าไปกับปูค่ะ วันนี้นะคะเป็นวันศุกร์ค่ะ ปูก็ ออกมากางเต็นท์ค่ะ วันนี้มีจุดหมายปลายทางอยู่ที่จังหวัดชลบุรีค่ะ ก็ กะว่าไปใกล้ๆบ้านนะคะ ขับรถประมาณ1ชั่วโมงได้ค่ะ และตอนนี้ปูก็ใกล้จะถึงจุดหมายปลายทางของเราแล้วค่ะ วันนี้ปูมาที่ Baan Boss Camping ค่ะ อยู่แถวอำเภอบ้านบึง จังหวัดชลบุรีนี่แหละค่ะ ปูเริ่มต้นที่ จังหวัดฉะเชิงเทราก็คือบ้านของปูนะคะ ขับรถมาตาม GPS มาเลยค่ะ ไม่หลงค่ะ ก็ใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ 50 นาทีกว่าๆนะคะ จริงๆไม่ถึงชั่วโมงหรอกนะคะ แต่โดยรวมแล้วก็ตีซะเป็น1ชั่วโมงแล้วกันค่ะ ขับรถไม่นานนะคะ เวลาที่นึกถึงว่าเอ้ยใกล้ๆบ้านเนี่ยปูมักจะนึกถึงจังหวัดชลบุรีก่อน เพราะว่ามันใกล้กับฉะเชิงเทราไงโอเค นี่ก็ใกล้ถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ลานกางเต็นท์เลยค่ะ
เลี้ยวขวาเล็กน้อย อีก300 เมตรเลี้ยวขวา
ตอนนี้ปูมาถึงที่บ้านบอสแล้วนะคะ อุ้ย มาพร้อมกับเสียงฟ้าร้องฮึมๆมาค่ะ คืออารมณ์เหมือนประมาณว่าแบบ ฝนจะตกปะวะ เฮ้ย ลุ้นอยู่นะเนี่ย ช่วงนี้คือแบบว่า อ้าว น้องว่าไง
ชื่ออะไรลูก
มีน้องมาทักทายค่ะ
ดื้อเปล่า ไม่ดื้อนะ
ไหนเรา โอเค ตอนนี้ปูได้ที่กางเต็นท์แล้วนะคะ วันนี้เป็นคืนวันศุกร์ก็จริง แต่ว่า คนก็ไม่ได้เยอะมากนะคะ เพราะฉะนั้นปูก็สามารถที่จะเลือกทำเลได้เลยนะคะ ตามที่เจ้าของร้านเขาแนะนำไว้ โอเคทีนี้ ประเด็นคือปูว่าปูต้องรีบกางเต็นท์เพราะว่าปูไม่ได้เอา tarp มา ถ้าเกิดว่าฝนตกอะไรขึ้นมาเนี่ย ปัญหามาเลยทีนี้ แล้วลานกางเต็นท์ที่นี่นะคะ ดีอย่างหนึ่งก็คือว่านี่สามารถจอดรถแล้วก็เอาของลงได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้น ถ้าฝนตกปูก็ไม่กลัว ถ้าเรากางเต็นท์เสร็จนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราก็ เข้าไปอยู่ในรถ แอบอยู่ในรถได้ โอเค ปูว่าปูรีบกางเต็นท์ก่อนดีกว่าค่ะ ก่อนที่ฟ้าฝนจะไม่เป็นใจนะ
ข้อดีอย่างหนึ่งสำหรับลานกางเต็นท์ที่ Baan Boss Camping ก็คือรถยนต์นะคะสามารถจอดติดกับจุดที่เราจะกางเต็นท์ได้เลย มันก็จะทำให้เราขนของได้ง่ายขึ้นไม่ไกลค่ะ ตรงนี้ก็เลยไม่ต้องอาศัยรถเข็นเลย ปูว่าเหมาะกับสายแบกหรือคนที่ขนของเยอะๆนะคะ ก็เก็บไว้เป็นตัวเลือกที่ดีได้เลยค่ะ จุดที่ปูกางเต็นท์วันนี้นะคะ ปูเลือกอยู่ในโซน C ค่ะ C Cat ก็จะอยู่เกือบแบบท้ายๆลานแล้วแหละ ด้านหน้าก็จะเป็นวิวติดน้ำวิวภูเขาค่ะ ส่วนด้านหลังก็จะเป็นวิวสวนปาล์ม มันก็จะแบบเงียบๆหน่อยนะคะ เพราะว่าอาจจะเป็นวันนี้เป็นวันธรรมดาด้วยอะค่ะ คนก็จะไม่เยอะเท่าเสาร์อาทิตย์ แต่โดยรวมแล้วก็แบบ เป็นส่วนตัวดี ปูใช้เวลา set up เต็นท์ไม่นานค่ะ เพราะว่าเต็นท์ตัวนี้ที่ปูหยิบมาวันนี้นะคะ ค่อนข้างที่จะกางง่ายค่ะ ก็คือเป็นแบบกึ่งอัตโนมัตินะคะ มีกางเตียงเสร็จแล้วก็เอาตัวเต็นท์วางบนเตียงได้เลยค่ะ อันนี้คือแบบพกพาง่าย แต่อย่างที่เคยบอกมาหลายๆคลิปนะคะ ข้อเสียของมันก็คือว่าตัวน้ำหนักเตียงค่ะ จะค่อนข้างเยอะหน่อย แต่โดยรวมแล้วดีค่ะ สะดวกดี ช่วงที่เราไปกางเต็นท์ที่ Baan Boss Camping นี่ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ค่ะ อาจจะเป็นเพราะว่าเรามาถึงแบบเกือบๆค่อนเย็นแล้วค่ะ ประมาณ 3-4 โมงเย็นนะคะ แดดมันก็เริ่มที่จะแบบว่าอ่อนลงไปเยอะแล้ว แต่ลมดีมากเลยนะคะ ที่นี่แบบลมพัดเย็นตลอดเวลาเลย ซึ่งปูก็ไม่แน่ใจว่าถ้าเกิดว่าเข้าหน้าร้อนจริงๆเนี่ย ที่นี่ยังจะมีลมพัดแบบนี้หรือเปล่าในส่วนของการจัดที่นอนนะคะ วันนี้เรานอนบนเตียงเต็นท์ใช่ไหมคะ ก็ไม่ต้องใช้ฟูก ไม่ต้องใช้เตียงลม ไม่ต้องใช้ที่นอนเบาะลมอะไรเลยค่ะ ปูก็นอนบนเตียงผ้านี่แหละ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะหาเอาผ้าปูอะค่ะ มาปูแบบบนพื้นเต็นท์อีกทีหนึ่งเท่านั้นเองอะค่ะ ง่ายๆค่ะ จะว่าไปตัวเตียงนี่ก็ไม่ได้ตกท้องช้างนะคะ คือนอนง่ายนอนสบายอะค่ะ ในส่วนของปูนะ ปูว่ามันโอเคมากๆเลยอะค่ะ
ทุกคนคะ ตอนนี้ปูก็ set up เต็นท์ที่พัก ของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ Baan Boss Camping ค่ะ เป็นลานกางเต็นท์อยู่ที่อำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรีค่ะ จะเป็นลานกางเต็นท์ติดริมน้ำนะคะ แล้วก็จะมีวิวภูเขาด้วยนะคะ โอเค ตอนนี้ปูมานั่งหลบอยู่หลังเต็นท์ค่ะ เพราะว่า ช่วงบ่ายแบบนี้นะคะ พระอาทิตย์อ่ะ มันจะส่องมาหน้าเต็นท์พอดี แล้ววันนี้ปูไม่ได้มีธงมี tarp อะไรมา เพราะฉะนั้นแดดมันก็จะร้อน เราก็เลยต้องมา หลบอยู่หลังเต็นท์นะคะ เราก็อาศัยเงาร่มไม้ต้นปาล์มนะคะ นั่งเล่นไปสักพักหนึ่งอะค่ะ เดี๋ยวก็กะว่ารอแดดร่มลมตก เย็นๆกว่านี้นิดนึงหรอกให้แดดอ่อนกว่านี้เดี๋ยวเราก็ค่อยไปนั่งเล่นหน้าเต็นท์แล้วก็ชมวิวทิวทัศน์ กินข้าวหรือก็ทำกิจกรรมของเราไปอะค่ะ เมื่อกี้รีบกางเต็นท์เลยค่ะ รีบทำเวลาเพราะว่า ได้ยินเสียงฟ้าร้องหึมๆนะคะ ก็ไม่รู้ฝนจะตกหรือเปล่านะคะ เอาแน่เอานอนไม่ได้แต่ว่าได้ยินจริงๆ ก็เลยต้องแบบรีบกางเต็นท์ให้เสร็จ เพราะว่าเราไม่ได้มี tarp มาใช่ไหมคะ เพราะงั้นมันก็จะไม่ได้กันฝนอะไรเลยนะคะ ก็เอาเป็นว่าเรารีบ กางเต็นท์ให้เสร็จไว้ก่อนจะดีที่สุดค่ะ ปูจะบอกว่าที่บ้านบอสนี่ เป็นลานกางเต็นท์ที่แบบโอเคนะ โอเคในความรู้สึกของปูก็คือว่าเขาดูแลจัดการดีค่ะ เจ้าของก็คือแบบพูดจาอัธยาศัยดี น่ารักต้อนรับขับสู้เราเป็นอย่างดีนะคะ และอย่างหนึ่งก็คือลานเขาเนี่ยจะเป็นลานสนามหญ้า ทุกล็อกอะค่ะ จะติดริมน้ำหมดเลย คือแบบไม่ต้องมาแย่งกันว่าฉันจะอยู่หน้าอยู่หลังเห็นน้ำบังกันหรืออะไรเงี้ยไม่ก็คือว่ารอบบ่อค่ะ รอบสระเนี่ยก็คือแบบจะเป็นลานกางเต็นท์หมดเลย คือแบบ จะมาช้ามาเร็วมาหลัง คือทุกคนได้ติดริมน้ำหมดเลยอะ ปูว่ามันก็แบบเป็นอะไรที่ดีอะ วันนี้ปูใช้เต็นท์ตัว Nature High Village 13 mini ค่ะ ก็คือ อย่างที่รู้กันนะคะ มันจะเป็นเต็นท์ แล้วก็ วางอยู่บนเตียง ก็คือเต็นท์เตียงนั่นแหละนะคะ แต่ว่ามันจะแยกกันนะคะ อันนี้ถ้าใครสนใจเนี่ยเดี๋ยวปูทิ้งลิงก์ไว้ให้ ทีนี้ ข้อดีของตัวนี้ก็คือว่าเวลาที่ฝนตกอ่ะ พื้นมันจะไม่แฉะปูอ่ะที่ปูซื้อมานะ กะว่าจะมากางตอนเฉพาะหน้าฝนที่ผ่านมานะคะ ก็คือว่าเวลานอนเนี่ยพื้นจะได้ไม่แฉะนะคะ แต่พอจริงๆนะ พอหน้าฝนนะก็ไม่ค่อยได้ใช้ เพราะว่ามันหนักตัวเตียงอะมันหนัก ก็เลยไปใช้อีกตัวหนึ่งนะคะ แต่ เก็บไว้นานก็ช่วงหลังก็เอาออกมาใช้บ้างนะคะ แต่มันก็สะดวกสบายดีนะ แต่มันมีข้อเสียอยู่อย่างหนึ่งก็คือว่าตัวเตียงอะมันจะหนักมาก คือแบบ แบกหลังแอ่นอะเอาจริงๆนี่เขาจะมีอยู่2ไซส์นะ ก็คือแบบ1คนนอนกับ2คนนอน ปูซื้อแบบ1คนนอนมา ปูยังบอกเลยว่าหนัก ไม่อยากคิดเลยว่าถ้าเป็น2คนนอนเนี่ยมันจะหนักแค่ไหน วันนี้มันเป็นวันศุกร์ใช่ป่ะ ตอนแรกปูก็โทรมาถามเขาก่อนนะคะว่ามีคนมากางไหม เขาบอกว่ามี พอเขาบอกว่าโอเค มีคนมากางปุ๊บ ปูก็เลยจองเลยนะคะ ถ้าใครสนใจก็ทักไปที่หน้าเพจเขานะคะ ทัก inbox เลยนะคะ จองผ่าน inbox ก็ ค่ากางเต็นท์ก็อยู่ที่คนละ200บาทค่ะ รถยนต์ รถเราอะแหละ สามารถจอดติดกับลานกางเต็นท์ได้เลย ก็คือขนของง่าย นะคะ คือเปิดท้ายรถก็ยกของลงถึงเต็นท์เลย อันเนี้ยดีชอบ สาย ขี้เกียจอย่างปูเนี่ยปูว่ามันดีอะ ที่เห็นไกลๆตรงนู้นนะคะ เห็นป่ะ ที่เป็น ทิวต้นไม้ตรงนั้นนะคะ ต้นมะขาม ก็เป็นส่วนหนึ่งของ ลานกางเต็นท์ที่นี่นะคะ
ที่เห็นไกลๆตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งลานกางเต็นท์ค่ะ ซึ่งตรงบริเวณโซนนี้นะคะ จะเป็นโซน A เราก็สามารถที่จะจอดคาร์แคมป์ได้ด้วยค่ะ ตรงจุดนี้นะคะ ปูว่าร่มรื่นมากๆเลยอ่ะ ติดริมน้ำเหมือนกัน และที่นี่นะคะ นอกจากลานกางเต็นท์แล้ว ก็ยังมีกิจกรรมทางน้ำด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพายเรือ ถ้าใครสนใจก็แนะนำค่ะ วันหยุดมาใช้เวลาที่นี่รับรองว่าไม่ผิดหวัง
ค่ะ
พอดีมีเพื่อนอยู่กลุ่มนึงเนี่ยเขามาตอนเขาลงของไว้แต่เขามาเขาทำงาน
อ๋อ
ในช่วงเวลาเย็นๆนะคะ ที่ลานกางเต็นท์บอกเลยว่าบรรยากาศดีมากๆเลยอะค่ะ ยิ่งตอนพระอาทิตย์ใกล้ๆตกนะ แบบแดดมันร่มแล้วใช่ไหมคะ แล้วก็ มีลมพัดมาแบบเป็นระยะระยะอะค่ะ แบบ เออ ปูชอบอะปูว่ามันแบบดีอะดียังไงดีบอกไม่ถูกอะอยากให้ทุกคนได้มาลองเองอะ
วันนี้เรามีเพื่อนร่วมลานนะคะ เต็นท์ข้างๆค่ะ วันนี้ไม่เหมาลาน happy ตอนนี้ก็มืดแล้วนะคะ เดี๋ยวปูกะว่ากินข้าวเสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวก็จะไปอาบน้ำแล้วก็จะกลับมาดูซีรีส์แล้วก็นอนแล้วค่ะ กิจกรรมก็ไม่ได้มีอะไรมากนะคะ มาเปลี่ยนที่ดูซีรีส์เท่านั้นแหละ
รู้แล้วเหรอ จิตใจลูกชายข้าวันๆใช้ไปกับอะไร คนเป็นพ่อจะไม่รู้เชียวเหรอ จะวางใจได้ พ้นพิธีสวมกวานพ่อจะไปสู่
เอาละค่ะ ก่อนกลับกันวันนี้นะคะ เราก็จะมารีวิวลานสรุปลานกันนิดนึงเหมือนเคยค่ะ ตอนนี้นะคะปูอยู่ที่ Boss Camping ค่ะ อยู่ที่อำเภอบ้านบึงนะคะ จังหวัดชลบุรีค่ะ เป็นลานกางเต็นท์ติดริมน้ำ ริมน้ำที่ว่านี่จะเป็น บ่อขุดนะคะ คือจะไม่ใช่บ่อตามธรรมชาติ จะเป็นบ่อขุด แล้วลานกางเต็นท์ของเขาก็คือว่าจะอยู่ติดริมน้ำทุกโซนเลย ก็คือเอาง่ายๆก็คือว่าตรงที่เขาทำลานกางเต็นท์นะคะ ก็คือว่าจะอยู่รอบๆบ่อค่ะ ทุกเต็นท์ที่มานี่คือจะได้บรรยากาศริมน้ำหมดนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องแย่งกันค่ะ การเดินทางนะคะ ไม่ยากค่ะ ปูตาม GPS มาเลยนะคะ ปักหมุดมาเลยค่ะ Baan Boss Camping ไม่หลงค่ะ ตรงเป๊ะ สำหรับค่าเข้านะคะ จะอยู่ที่คนละ 200 บาทต่อคนต่อคืนค่ะ ทำอาหารหน้าเต็นท์ได้ สัตว์เลี้ยงเข้าได้ แต่ที่นี่เขาจะมีน้องหมาเจ้าถิ่นนะคะ เพราะฉะนั้นใครนำสัตว์เลี้ยงมาก็ขอให้ดูแลกันด้วยนะคะ แต่น้องหมาเจ้าถิ่นเขาน่ารักค่ะ ก็ไม่ดื้อไม่ซนไม่ได้มากวนนะจากที่ปูมานะคะ ทีนี้ ในเรื่องของความสะดวกสบายนะคะ ห้องน้ำที่นี่สะอาดค่ะ ห้องน้ำที่นี่จะมีอยู่จุดเดียวนะคะ ทั้งลานเลยจะมีอยู่จุดเดียวก็คือจะอยู่ตรงส่วนติดกับร้านค้า แล้วห้องน้ำที่นี่อย่างที่บอกก็คือ 1 สะอาดนะคะ 2 คือเป็นชักโครกค่ะ สุขาที่นี่จะเป็นแบบชักโครก แล้วก็จะแยกสุขากับห้องอาบน้ำออกจากกันนะคะ ที่ปูไปดูมาในส่วนของห้องน้ำหญิงนะคะ จะมีสุขาอยู่ 3 ห้องเป็นแบบชักโครก แล้วก็อาบน้ำ2ห้องเป็นแบบฝักบัว แล้วก็จะมีถังตักอาบให้ด้วยค่ะ น้ำแรงไหมน้ำก็ถือว่าแรงนะ ใช้ได้ค่ะ โดยรวมแล้วสะอาดดี ส่วนหน้าห้องน้ำก็จะมีอ่างล้างมือกับกระจกให้ด้วยค่ะ โดยรวมแล้วถือว่าดีเลยค่ะ ห้องน้ำ อ๋อแล้วห้องน้ำเขาเนี่ย มีอยู่1จุด แต่มีห้องน้ำใหญ่กับห้องน้ำเล็กงงป่ะ ห้องน้ำใหญ่นี่ก็คือว่าจะแยกชายและหญิงนะคะ อย่างที่บอกก็คือจะแบ่งเป็นฝั่งละ5ห้อง และใน5ห้องเนี่ยก็จะแยกเป็นสุขาเป็นห้องอาบน้ำไปนะคะ แยกชายหญิง ส่วนห้องน้ำเล็กนี่คือจะเป็นแบบห้องน้ำรวมค่ะ ก็จะมีสุขา1ห้อง แล้วก็อาบน้ำ1ห้องค่ะ แต่ก็จะอยู่ติดๆกันนี่แหละ ที่นี่จะมีร้านค้านะคะ ขายของนะคะ ก็พวกเครื่องดื่มขนมขบเคี้ยว สั่งหมูกระทะได้ค่ะ ลักษณะลานนะคะ ก็จะเป็นลานสนามหญ้า หญ้านุ่มค่ะ <laughs> ก็ เรียกว่าดูแลรักษาได้ดีเลยอะค่ะ เขาจะมีอยู่ที่ปูเห็นนะ จะแบ่งเป็นโซนๆด้วยนะ A B C นะ ที่ปูเห็นเขาเขียนป้ายไว้
ในส่วนของลานกางเต็นท์โซน A นะคะ สังเกตง่ายๆเลยก็คือว่าเวลาที่เราขับรถมาถึงลานกางเต็นท์บ้านบอสแล้วเนี่ยเราเลี้ยวเข้ามาด้านในนะคะ มันจะเป็นถนนภายในเนี่ย อย่างที่เห็นเนี่ยค่ะ แล้วก็สังเกตด้านซ้ายมือมันจะเป็นแนวต้นมะขามค่ะ ทิวต้นมะขามตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นโซน A ทั้งหมดค่ะ ตรงส่วนนี้แหละ ก็จะมีทั้งจอดคาร์แคมป์ได้ แล้วก็ติดน้ำด้วย มีร่มไม้ คือต้นมะขามด้วย เรียกว่าโซนนี้ก็แบบเอาจริงๆนะ ก็เป็นอีกโซนหนึ่งที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะ ในส่วนของโซน B นี่เรียกว่าทางแคมป์นี่แบบจัดไว้ให้แบบรู้ใจเลยค่ะ เป็นโซนในการจอดรถ EV ค่ะ หรือรถไฟฟ้า ตรงส่วนนี้ก็จะมีเขาเรียกว่าอะไรอะปลั๊กไฟให้แบบเป็นจุดๆเลยนะคะ โซนส่วนนี้ก็จะอยู่บริเวณสวนปาล์มค่ะ จะไม่ได้ติดน้ำนะ แต่ก็จะอยู่ใกล้กับห้องน้ำแล้วก็ร้านค้าค่ะ ในส่วนของโซนสุดท้ายนะคะ จะเป็นโซนแบบลานสนามหญ้าค่ะ ก็จะมีสนามหญ้าที่อยู่ติดกับห้องน้ำนะคะ แล้วก็จะอยู่ด้านในก็คือจะเป็นบริเวณสวนปาล์มค่ะ ซึ่งทั้งสองส่วนนี้ก็ปูเดาว่าน่าจะเรียกว่าโซน C แหละ เพราะปูเห็นป้ายอยู่นะคะ จะบอกว่าหญ้าที่เนี่ยนุ่มดี แล้วก็เวลาเหยียบเนี่ยก็สบายเท้าด้วยแหละ นุ่มๆอ่ะ ชอบ แล้วอีกอย่างหนึ่งลานสนามหญ้านี่แบบ เขาดูแลรักษาดีนะคะ แบบรดน้ำกันแบบว่าฉ่ำๆเลยอ่ะ
ดีค่ะ ในส่วนของไฟฟ้านะคะ เขาก็มีไฟฟ้าให้ใช้ค่ะ ไฟฟ้าถี่มาก คือ ตามเสาที่เป็นไฟยามอะค่ะแทบทุกเสาเลยอะ เขาจะมีไฟฟ้ามีปลั๊กไฟให้ใช้นะคะ ถือว่าดีมากๆเลยอะค่ะ แบบ เยี่ยมนะคะ การดูแลบริการจัดการก็ดีค่ะ อย่าลืมนะคะ ฝากกด Subscribe ให้ปูด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ เดี๋ยวจะพลาดคลิปต่อไปค่ะ โอเค ยังไงก็ฝากกดติดตามปูในทุกช่องทางโซเชียลมีเดียที่ปูมีด้วยนะคะ Facebook Instagram YouTube GoPuu ค่ะ GoPuu ที่แปลว่าไปกับปูค่ะ